ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหมีได้เพิ่มความแข็งแกร่งในการถือครองราคาของ Bitcoin ซึ่งลดลงมาจาก 29,320.13 ดอลลาร์ เป็น 28,933.74 ดอลลาร์ ในขณะนี้ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 29,107.02 ลดลงมา 0.59% จากระดับสูงสุดตลอดกาล เส้นแนวโน้มจุดสำคัญหลายจุดซึ่งเริ่มต้นจากจุดต่ำสุดในปี 2566 อยู่ภายใต้การตรวจสอบอย่างจริงจังเนื่องจากโมเมนตัมขาลงยังคงขู่ว่าจะทำการทะลุผ่าน แต่อย่างไรก็ตามยังมีความหวังสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบิตคอยน์โดยระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 28,933.74 แสดงถึงแนวต้านที่สำคัญหากมีทะลุผ่านระดับนี้ ระดับแนวรับถัดไปอยู่ที่ราวๆประมาณ 28,800 ที่สำคัญ ระดับนี้เคยทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งและสามารถดึงดูดผู้ซื้อเพื่อป้องกันไม่ให้ลดลงมาอีกได้ นอกจากนี้มูลค่าตลาดของ Bitcoin ลดลงมาแค่เพียง 0.62% เป็น 566,398,762,995 ดอลลาร์ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามปริมาณการซื้อขายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้เพิ่มขึ้นมา 20.25% เป็น 14,172,16,761 ดอลลาร์ สิ่งนี้บ่งชี้ว่ายังคงมีความสนใจอย่างมากใน Bitcoin แม้ว่าจะอยู่ในช่วงขาลงก็ตาม ในฝั่งของ RSI Stochastic มีการอ่านค่าอยู่ที่ 19.40 และชี้ลง แสดงว่าโมเมนตัมขาลงนั้นแข็งแกร่งอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นแรงขายอาจดำเนินการต่อไปในเร็วๆนี้แรงกดดันราคาให้ต่ำลง แต่อย่างไรก็ตามการกลับตัวเป็นขาขึ้นยังคงเป็นไปได้ต่ำกว่าเกณฑ์จากการเทขายเกินอยู่ที่ 20 ในขณะเดียวกัน RSI ซึ่งขยับต่ำกว่าเส้นสัญญาณด้วยค่า 42.93 บ่งชี้ว่าอารมณ์ตลาดเอ็นเอียงไปทางขาลง ดังนั้นอาจมีการคาดการณ์ว่าราคาจะลดลงอีกเนื่องจาก RSI ยังไม่ถึงระดับการขายมากจนเกินไป นอกจากนี้ทาง CMF ซึ่งขณะนี้มีค่าบวกอยู่ที่ 0.14 บ่งชี้ว่ามีแรงซื้อในตลาด แนวโน้มนี้อาจผลักดันให้เกิดการกลับตัวเป็นขาขึ้น เนื่องจากแรงซื้ออาจเพิ่มราคาขึ้นได้ ในขณะที่ Bitcoin ได้ทดสอบระดับแนวรับที่สำคัญนี้การฟื้นตัวขึ้นอยู่กับการตอบสนองของสกุลเงินดิจิตอลหากราคาของ Bitcoin เด้งกลับเหนือระดับแนวต้านที่ 29,200 อาจส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงดึงดูดผู้ซื้อมากขึ้น และนำไปสู่การฟื้นตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราอาจได้เห็นการลดลงของราคาต่อไปหากหมีได้ทะลุระดับเส้นแนวรับที่สำคัญที่ 28,933.74 และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือคุณรู้ท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ